พี่แพมเรียนภาษายังไงทุกวันเนี้ย
จ้างครูน่ารักน่ารักมาสอน ก็แปลจากโทรศัพท์
แล้วเวลาคุยปลายสายอ่ะ
ก็กดจากโทรศัพท์
เรามีข้อมูลเสียงถอดมาให้เราไหมเก็บไว้เป็นหลักฐานบ้างเก็บไว้เป็นข้อมูลทางเทคข้อความบ้างมีไหม
ก็ไม่มี ไม่มีไม่มีคุณจะขายอะไรอ่ะ
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีผมมีหูฟัง viaim ครับนี่ตอนนี้เป็นหูฟัง
อ่า
AI ที่โหดมากๆคือ
มีประเทศวากันดาใช่ไหม
ไม่
อ๋อไม่มีไม่มี
มีเขามีอยู่9ภาษารวมภาษาไทยด้วยนะโจทย์ปัญหา
อ๋อ มะม่วงหิมพานต์นี่เขาแปลได้ปะ
ไม่ได้ ไมค์เขาชัดมากถอดข้อความเราออกมาได้เป๊ะ
ถ้าเราพูดแบบไม่ชัดเป๊ะไหม
ก็เป๊ะ
แต่ถ้าบอกไม่มีสบายไหม เอา
<laughs> อันนั้นก็น่าจะไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาสามารถบันทึกได้หมดไม่ว่าจะคุยโทรศัพท์หรือว่าจะดูวิดีโอ
นี่ ครับ
หรือว่าจะประชุมเนี่ยนั่งเฉยๆเงี้ยคุยกัน3คนเนี่ย
อ๋อคือเขาแปลทานสคริปต์แปลมาให้เป็นตัวหนังสือ
ถูกต้อง record ปุ๊บแล้วเขาถอดเสียงเลยเขาจะรู้เลยว่าเสียงพี่เสียงผมเสียงพี่เกมคนละชุดกันเขาจะถอดข้อความมาเป็นชุดเป็นชุดเลย
เฮ้ย ถ้าผมปลอมเสียงเป็นโทนี่สตาร์คเขาจะแยกออกไหมว่าผมกับโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์คนละคนจริงเหรอ
แยกออกครับ เพราะว่าเขาใช้ AI
Yes เค
ปกติทุกวันนี้พี่ใช้ AI อยู่ไหมพวก Gemini หรือ ChatGPT ที่พี่ซื้อตัว Pro ไว้อะคือเขาไม่ได้บังคับนะว่าตัวของเขาจะต้องใช้ AI ของเขาเท่านั้น
อ๋อ
ChatGPT 4.1 Gemini Pro อะไรเงี้ยเราสามารถ add เข้าไปได้ถ้าเราเสียรายเดือนอยู่แล้วหรือถ้าใคร้ไม่มีครับสามารถซื้อเพิ่มได้เพราะว่าถ้าตัว
โอ
Basic ChatGPT 4.1 ของเขาเนี่ยเขาจะให้แปลฟรีได้600 นาทีใน1เดือน
อ๋อคือเขาแถมมา
ใช่เขาแถมมาแต่มันจะมี limit ไงเราสามารถเอาข้อความเนี้ยถอดเสียงจากแหล่งไหนก็ได้
อ๋อ ไปทำงานต่อ
เอาออกมาจากคลิปวิดีโอที่พี่ชอบดูคลิปฝรั่งอะ
เออ
ถอดออกมาแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยแล้วเอาชุดข้อความภาษาไทยมาทำข้อมูลทำสคริปต์ทำข้อมูลอะไรของพี่ต่อได้เลยถ้าเกิดเขาพูดยาวใช่ไหมในคลิปอะเราก็สามารถกดสรุปเป็นหัวข้อย่อยๆออกมาให้เราได้อีก
อ๋อสรุป
แล้วก็เอาข้อมูลเนี้ยไปทำเป็น mind map ได้อีก
สมมุติว่าผมเจอมนุษย์ต่างดาวแปลได้ไหม
คือมันเหมาะกับคนไทยยังไงสมัยเนี้ย
เฟรมมันนี่
call center มันเยอะ
มันแปลภาษาเขมรได้ด้วยใช่ไหม
เขาเหม็นไม่รองรับ
ไม่รองรับโอ้โห
แต่ส่วนใหญ่สแกมเมอร์เราก็เจอแต่ภาษาไทยด้วยกันใช่ป่ะเราถึงเชื่อใช่ไหมเราก็สามารถเก็บไว้เป็นหลักฐานได้เราก็จะรู้ทันทีว่าปลายสายเขาพูดอะไรมาโต้ตอบอะไรมาแล้วถอดมาเป็นข้อความเอาหลักฐานเนี่ยไปมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้
อ๋อ โอ
นี่หรือว่าเราคุยธุรกิจการค้าอย่างเงี้ยเราก็สามารถเก็บไว้เป็นบันทึกโปรเจกต์ต่างๆนานาได้
้ สวยผมชอบผมหาวิธีประมาณ10
สวยไหม
นาทีเปิดไม่ได้แม่งสไลด์
อ๋อ <laughs> material ดีเสียงดีมาก
เอ้ยอันนี้ชม Material ดีอันเนี้ย
ใช่ไหมตามราคา
เท่าไหร่
6,699 บาท
โอ
โห้ดป่ะ
โหด
ถ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 5,199 บาท
ใส่โค้ดเหลือเท่าไหร่พันนะ1,500เอ้ย
ไม่ขนาดนั้น
โอ้ถ้าช่วยชีวิตเราได้ขนาดนี้
เขาใช้งานร่วมกับแอปได้หมดเลยไม่ได้จำกัดแอปนะ Zoom แอป Line แอปอะไรได้หมด Microsoft Teams อะไรได้หมดเลยขอแค่มันมีเสียงเข้ามาในหูฟังเขาก็จะ
ไลน์เลยได้หมด คุยได้หมด
record แล้วเขาก็จะไปประมวลแปลแบบ real time แล้วก็ถอดออกมาเป็นข้อความเทค
Contra ไหมกับมาริโอ เกมตัวต่อมันก็แปลให้ดิว่าตัวต่อมันพูดว่าอะไร
ใช่
มีเสียงตึ๊ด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 อย่างเดียวตัว
ที่กด record เท่านั้นมันก็ถอดมาให้ได้หมด
แต่เขาน่าจะหมุนได้360นะฝา
เขาให้ไมค์มาข้างละ3ตัวคือถ้าเสียงไมค์ไม่ชัดมันไม่สามารถที่จะถอดเสียงหรือข้อความได้แม่นขนาดนี้กำลังตัดอยู่
ก็ฝากคุณผู้ชม